สี่ รายการกีฬาแนะนำประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการแข่งขัน Pro Bull Riding ขี่วัวกระทิงพยศ รายการแข่งขัน NASCAR Cup Series พิชิตแชมป์รถยนต์ทางเรียบ รายการแข่งขัน Teqball World Series รายการแข่งขัน NASCAR Craftsman Truck Series เจ้าสนามกระบะซิ่ง กีฬาดีมีให้ชมครบทุกรสชาติต้อง ทรี บี บี Sports One